เรื่องของรายงานทางการเงินและระบบการควบคุมภายใน ซึ่งเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านกระบวนการ filing ในการเข้าสู่ตลาดทุน นั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ PwC มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมพักขมลสายคุณทศกับรายการ LiVE the Series ค่ะ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระดานซื้อขายหุ้นแห่งที่ สาม หรือ LiVE Exchange นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Startup ในแง่ของการเงินและบัญชี รวมไปถึงโอกาสและความท้าทายในการเข้าสู่ LiVE Exchange ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ คือคุณชาญชัย ชัยประสิทธิ์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท PwC ประเทศไทย หนึ่งในบริษัท Big โฟร์ ผู้ตรวจสอบบัญชี ไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
ต้องเรียนว่าพันธกิจที่สำคัญของทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือต้องการสร้างกระดานที่สามนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเรามี เอส เอ็ม อี จำนวนมากและสตาร์ทอัพจำนวนมาก ที่ยังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะเข้าสู่ตลาดทุน ไม่ว่าจะเป็นตลาด เอ็ม เอ ไอ เองซึ่งเป็นตลาดรอง นั้นก็เป็นดำริที่ดีในการที่จะสร้างแพลตฟอร์ม ซึ่งเราทางตลาดหลักทรัพย์จะเรียกว่า LiVE Exchange นะครับ ในการที่จะช่วยให้ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กและรวมถึง สตาร์ทอัพ ใหม่ๆเนี่ยมีช่องทางในการระดมทุน เพราะว่าถ้าพวกเราทราบกันดีนะครับ การขยายตัวของกิจการเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เงินทุนที่มีต้นทุนต่ำ นั้นอันนี้ก็การระดมทุนในกระดานที่สามถือเป็นช่องทางที่ดี ทาง PwC เองได้รับการติดต่อจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่อยากจะให้เป็นพันธมิตรในการที่จะช่วยให้เรามาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับ เอส เอ็ม อี และรวมถึง สตาร์ทอัพ ใหม่ๆ ในการที่จะช่วยเขาให้เตรียมตัวเข้าตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะถือว่าเราจะมีส่วนช่วยให้ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ดีขึ้นนะครับ ต้องเรียนว่าโดยตัว PwC เองเราเป็นหนึ่งใน Big โฟร์ เรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะทาง Accounting ในฐานะที่เป็น Accounting Firm และในเรื่องของการควบรวมกิจการ การให้บริการทางด้านภาษี แล้วก็ Consulting ในเรื่องของเป็นพวกที่เป็น Consulting Process System ต่างๆ สิ่งแรกที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือจะต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจน หรือจะเรียกว่าความฝันก็ได้นะ ความฝันที่อยากจะทำธุรกิจ มี business model ที่ชัดเจน แล้วก็จะต้องเห็นว่าเราต้องการทำอะไร เราต้องการเงินทุนเท่าไหร่นะครับในการทำกิจการ และขั้นเดียวกันเรามีบุคลากรความพร้อมหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะพบว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจุบันที่ยื่น filing แล้วไม่ผ่านเนี่ยไม่ใช่เรื่อง business model บางครั้งไม่ใช่เรื่องว่าผู้บริหารไม่มีความสามารถ แต่เป็นเรื่องของเรื่องของรายงานทางการเงิน และระบบการควบคุมภายใน ซึ่งเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านกระบวนการ filing ในการเข้าสู่ตลาดทุน นั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ PwC มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ นั้นเราคิดว่าเบื้องต้นคือการปรับทัศนคติก่อน เพราะว่าปัญหาพื้นฐานที่ผมเจอจาก เอส เอ็ม อี ก็คือการมีบัญชีมากกว่าหนึ่งชุด และบางครั้งการมีบัญชีหรือบัญชีบัญชีชุดเดียวก็เป็นการบันทึกบัญชีที่ไม่ได้มาตรฐานสากล อย่าลืมนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าบัญชีเนี่ยในภาษาสากลเราจะเรียกมันว่าคือ business language ในการที่จะแปลงในเรื่องของ business transaction มาสู่รายงานทางการเงิน นั้นการมีมาตรฐานหรือการบันทึกบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราใช้มาตรฐาน ไอ เอฟ อาร์ เอส เราที่เราเรียกว่า International Financial Reporting Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ตลาดทุนทั่วโลกใช้ จะทำให้กิจการเนี่ยนักลงทุนหรือผู้สนใจสามารถวิเคราะห์งบการเงิน สามารถมั่นใจได้ว่ารายงานทางการเงินที่กิจการ เอส เอ็ม อี หรือ Startup จัดทำเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในประเทศอื่นในธุรกิจเดียวกัน ซึ่งจะทำให้เกิดความเขาเรียกไม่ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน และทำให้เกิดความแฟร์และเกิดความโปร่งใส ผมอยากจะบอกว่าส่วนประกอบที่สำคัญที่เราคิดว่าเขายังขาดอยู่ก็คือในเรื่ององค์ประกอบในเรื่องของความรู้ และข้อจำกัดในการหาแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนในราคาถูก ในเรื่องของความรู้ผมอยากจะแบ่งเป็นว่ากรณีถ้าเป็นความรู้ทั่วๆไปที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจ ผมเชื่อว่าแต่ละท่านน่ะที่อยู่ในแต่ละธุรกิจของ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพเขามีความชำนาญเขามีความฝันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ขาดคืออะไรครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่จะช่วยยกระดับ ไม่ว่าในเรื่องของการผลิตและการบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของความประหยัดของการผลิตหรือในการให้บริการมากขึ้น ความสามารถอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีในเรื่องของแพลตฟอร์ม ที่จะช่วยทำให้การประกอบธุรกิจมันมีความไหลลื่นมากขึ้น และที่เหลือก็คือความรู้ด้านบัญชีการเงินอย่างที่ผมได้เรียนไว้ ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็น pitfall ของ เอส เอ็ม อี ไทย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเวลาไปคุยกับ เอส เอ็ม อี เวลาเขามีความมั่นใจแล้วเขาจะปรับระบบบัญชีให้ดีแล้ว ปัญหาอุปสรรคตามมาก็คือว่าบุคลากรทางบัญชีที่มีความสามารถที่จะสนองตอบต่อการเข้าสู่ตลาดทุนมีจำกัดมากในประเทศไทย และค่าตัวแพงมากนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ และเรื่องที่ สาม ที่สำคัญมากๆสำหรับ Family Business โดยเฉพาะ Family Business นะครับไม่ใช่ Startup ก็คือเราอยู่เป็น Family Business เรามีครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ มีลุงป้าน้าอา แต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันต่อการจะเข้าสู่ตลาดทุนด้วย นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปคุยกันในครอบครัวให้ดี ให้มีความมั่นใจว่าเรามุ่งมั่นเราเห็นสิ่งที่เหมือนกันเราเห็นข้อดีข้อเสียและยอมรับว่าการที่จะเข้าสู่ตลาดทุนเนี่ยมันเป็น painful process แน่นอนมันเจ็บปวดมันต้องจ่ายเงินแต่มันก็ทำให้บริษัทเข้มแข็งมากขึ้นส่วนโอกาสผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะหลายคนจะบอกว่าเรามีความฝันแต่ความฝันเราไม่สามารถทำให้มันสำเร็จหรือ successful ได้ถ้าเราขาดเงินทุนเราต้องยอมรับเราเป็นส่วนหนึ่งของตลาดทุนเงินทุนมีส่วนสำคัญที่จะทำฝันให้เป็นจริงและทำให้เราสามารถก้าวข้ามจากในเรื่องของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขึ้นไปเป็นบริษัทใหญ่ได้ผมเจอตัวอย่าง เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กที่เริ่มต้นจากเป็น Family Business ซึ่งเป็นลูกค้าของ PwC จำนวนมากนะครับที่มีความฝันอยากเข้าตลาดทุนแล้วเขาก็ทำความฝันให้เสร็จโดยการเอาหุ้นของบริษัทเข้าสู่กระบวนการของ ไอ พี โอ นะผ่าน เอส อี ที ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหลังจากนั้นภายในไม่กี่ปีก็มีการควบรวมกิจการโดยมีการหาธุรกิจที่มี synergy กับธุรกิจดั้งเดิมท่านเชื่อไหมครับว่าภายในเวลาหลังจากเข้าตลาดแล้ว ห้า ปี ธุรกิจนี้เนี่ยซึ่งทำตามความฝันเนี่ย ไอ พี โอ และตามด้วย เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยสามารถโตแบบก้าวกระโดดในเรื่องไม่ว่าตัวเลข asset รายได้และผลกำไรเนี่ยเติบโตมากกว่า สามถึงห้า เท่าได้นะครับก็เป็นการทำความฝันของผู้ประกอบการให้เป็นความจริงและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเมื่อบริษัทมีความเข้มแข็งนะครับก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีพัฒนาการที่ดีและเติบโตขึ้นด้วยครับ แต่ประเทศไทยผมบอกเลยว่าร้อยละมากกว่า ห้าสิบ จริงๆเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยปัญหาพื้นฐานเรื่องระบบบัญชีท่านทราบอยู่แล้วนะครับเราจะไม่สามารถระดมเงินทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดทุนทั่วโลกได้ถ้าระบบบัญชียังไม่มีความถูกต้องยังไม่มีความน่าเชื่อถืออันนี้เป็นปัญหาพื้นฐานเลยและต้องยอมรับว่าบริษัทที่มีระบบการเงินที่มีความเข้มแข็งรายงานการเงินที่มีความน่าเชื่อถือมีธุรกิจที่เซ็กซี่เนี่ยมันดึงดูดพวก private equity จากต่างประเทศที่จะมาขอซื้อหุ้นคุณระดมทุนคุณแล้วก็มาขอเป็นพันธมิตรทางธุรกิจโดยตรงสูงมากและบอกว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยก็จะมีลักษณะนี้ค่อนข้างมากสำหรับกิจการที่มีความพร้อมเขาก็สามารถหาแหล่งเงินทุนในแหล่งจากต่างประเทศได้เพื่อจะมาช่วย support การเติบโตของธุรกิจได้ครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นในปัจจุบันก็คือเราจะพูดว่า how to survive และ how to grow sustainability พอพูดถึงคำว่า sustainability เนี่ยมันไม่ใช่ทำให้ธุรกิจแข็งแกร่งและมีกำไรอย่างเดียว ปัจจุบันคำว่า อี เอส จี นะครับเริ่มเป็นประเด็นที่สำคัญ อันนี้ฝากให้ เอส เอ็ม อี นะครับให้พึงระลึกไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง environmental issue ในเรื่องของ social และในเรื่องของ governance เริ่มมีบทบาทที่สำคัญในตลาดทุน และรวมถึงกิจการที่ไม่ได้อยู่ในตลาดทุนด้วย และอันนี้ก็ต้องเรียนว่ามันจะช่วยให้ธุรกิจคุณยั่งยืน เพราะหลังๆเราจะพบว่าผู้บริโภคปัจจุบันในท้องตลาดให้ความสำคัญกับกระแส อี เอส จี มากขึ้น หมายความว่าถ้าคุณทำธุรกิจของคุณ คุณปล่อยของเสีย คุณไม่ดูแลพนักงานคุณดี คุณไปเปิดกิจการที่ไหน คุณก็ไปเป็นมิตร ไม่เป็นมิตรกับชุมชนที่คุณไปตั้ง location อยู่เนี่ยคุณจะถูกแรงต้านและมันจะมีผลต่อภาพลักษณ์ขององค์กรทำให้คุณไม่สามารถโตได้อย่างยั่งยืน คุณอาจจะไม่สามารถขายสินค้าบริการได้ตามที่คุณต้องการอีกนะครับนั้นอันนี้ฝากไว้ครับว่าทำยังไงให้เรา survive และโตอย่างยั่งยืน อันนี้เป็นเป็นธีมที่สำคัญสำหรับ เอส เอ็ม อี และผมอยากให้พวกเราเนี่ยโตแบบมีจริยธรรม อันนี้ต้องฝากไว้นะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะรวยช้ากว่าที่เราคิด แต่โตอย่างยั่งยืนและมีความแข็งแกร่ง อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดี และทำให้ธุรกิจเนี่ยมีรากฐานและจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งด้วยครับ